Good morning ยังคงสวัสดีในยามเช้านะคะ Good morning, everyone. Yeah, but not early in the morning นะคะ แต่ไม่ใช่ช่วงเช้าตรู่นะคะ Early ก็คือแปลว่าเนิ่นๆ หรือเช้าตรู่นะคะแล้วก็ในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงสายแล้วนะคะ late of the morning, yeah, for today. And talking about how to practice English การฝึกภาษาอังกฤษนะคะ ในการฝึกฝนการพูด การฟัง การเขียน การอ่าน การแปลภาษาอังกฤษนะคะ English grammar is the set of structural structural ก็คือโครงสร้างของประโยคภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งเหมือนกับภาษาอื่นๆนะคะ The same as other languages. For English structure, the language has to set the structure before you speaking or when you listen, listening, or when you have to write นะ Write ก็คือการเขียนในรูปแบบของ grammar นะคะ ซึ่งการเขียนนะคะจะมีแบบเขียนแบบ chatting นะคะ ก็คือคุยแบบไม่เป็นทางการนะคะ ส่วนการเขียนที่เป็นทางการของภาษาอังกฤษ เช่นหนังสือราชการนะคะ หรือการเขียนภาษาอังกฤษในแบบตำราเรียนหลาย ๆ ตำรานะคะ ที่เราได้เรียนหนังสือกันก็เป็นการเขียนแบบเป็นทางการ การเขียนภาษาอังกฤษแบบไม่เป็นทางการคือการแชทเหมือนกับการพูดคุยนะคะ chatting. English grammar is the set of structural of rule. Rule ก็คือกฎนะคะ กฎไวยากรณ์ Rules of the English language ถ้าเป็นภาษาอื่นนะคะ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ เป็นกฎไวยากรณ์ภาษาอื่นๆนะคะ เราก็ใส่ชื่อภาษานั้น ถ้าเรากำลังพูดถึงภาษาอังกฤษก็เป็น of English. This includes of structure of words. Words ก็คือคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ The structure of words, phrases, clauses มีทั้งคำที่เป็นคำศัพท์นะคะ และวลีนะคะ วลีคือกลุ่มคำ รวมถึงอนุประโยคนะคะ หรือประโยคย่อย Sentences ก็คือประโยคนะคะ Sentence คือประโยค sentences and whole text. Text ก็คือตัวอักษรตัวหนังสือนะคะ whole ก็คือเรารวมความว่าประโยคภาษาอังกฤษทั้งหมดที่เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษที่เรานำมารวมคำนะที่เราเขียนนั่นเอง ส่วนภาษาอังกฤษนะคะก็มี body language เช่นกันกับภาษาอื่นๆนะคะ การใช้ภาษากาย body language เช่นถ้าเราจะบอกว่าเส้นทางนี้นะคะ จะไปทางใดได้บ้าง แต่เราไม่ใช่คนที่พื้นที่นะคะ If you are not the local people and you don't know the way goes somewhere else, you have to say "I don't know." ฉันไม่ทราบนะคะ ไม่ทราบว่าเส้นทางนี้จะไปทางใดได้บ้าง หากเราไม่ใช่คนที่อยู่ที่พื้นที่และมีนักท่องเที่ยวผ่านมานะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ภาษากายได้ ภาษากาย I don't know นะคะ ลักษณะนี้นะคะ I don't know หรือถ้าเราพูดภาษาอังกฤษได้เราก็ต้องบอกเขาว่า "I'm really sorry, I really don't know the way which you ask to." Ask นะคะ ask แปลว่าถามนะคะ Or you can ask someone else หรือถามคนอื่นได้ไหมคะ ถามท่านอื่นได้ไหมคะ ในการสอบถามเส้นทางนะคะ หรือบอกให้ไปที่หน่วยประชาสัมพันธ์ information สถานที่ราชการนะคะ the office close by or someone else you can communication someone else ที่สามารถที่จะสื่อสารได้สำหรับนักท่องเที่ยวที่ไม่สามารถจะพูดภาษาไทยได้นะคะ เราใช้การสื่อสารโดยสัญลักษณ์ เช่น ป้ายทางหลวงนะคะ ป้ายทางหลวงที่มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเป็นภาคบังคับอยู่แล้วของการเดินทางทั่วโลกนะคะ เราก็สามารถที่จะนำทางได้ถ้ากรณีที่มีความจำเป็นจะต้องนำทางนักท่องเที่ยว แต่ก็ต้องตรวจสอบด้วยความระมัดระวังว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่ไม่ใช่กลุ่มมิจฉาชีพนะคะ Alright, so I gonna talk about guide มัคคุเทศก์ชุมชนนะคะ ขออนุญาตพูดถึงเรื่องมัคคุเทศก์ชุมชนเพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันและพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ Have a safe trip เดินทางโดยสวัสดิภาพ พบกันค่ะ สวัสดีค่ะ